สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับผมนะครับ JSL TV อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสอนทุกคนลง mod ในเกม Minecraft เบื้องต้นกันนะครับผมก็สำหรับที่ใครกำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของผมต่อไปนะครับก็สำหรับการลง mod ในคลิปนี้ก็ไม่ยากนะครับผมก็วิธีการลง mod ผมก็จะสอนทุกคนทั้งหมดเลยนะครับเกม Minecraft ตอนแรกนะครับมันจะไม่มีตัวเข้าอะไรสักอย่างนะครับไม่มีเข้า mod อะไรสักอย่างแบบนี้นะครับวันนี้ก็คือเกม Minecraft แบบเพียวๆนะครับเข้าไปก็เล่นแบบปกตินะครับไม่ว่าจะเอาเป็นชีวิตรอดหรือว่า Creative หรือว่าเป็น Hardcore นั้นก็ไม่มี mod อยู่ในนั้นเลยนะครับก็จะเป็นแต่เกม Minecraft ของต้นฉบับมาเพียวๆนะครับสำหรับใครที่อยากแก้ไขและดัดแปลงนั้นก็ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็สามารถที่จะลง mod ได้เป็นแน่นอนนะครับก็สำหรับเว็บที่ผมจะให้ทุกคนไปในวันนี้ก็จะมีสองเว็บไซต์นะครับก็มีเว็บ Forge นะครับแล้วก็เว็บ Optifine นะครับสำหรับ mod นั้นผมก็ให้ทุกคนนั้นหาโหลดได้เองตามอัธยาศัยในเว็บไซต์ของแต่ละเว็บไซต์ภายใน Google หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะลง mod ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับก็ให้ทุกคนเลือก Forge นะครับตรงตามเวอร์ชันของ Minecraft ของแต่ละคนด้วยนะครับ Forge นี่ก็คือตัวเข้าเกม Minecraft ที่สามารถลง mod ได้นั่นเองนะครับให้ทุกคนเลือกเวอร์ชัน Minecraft ตามของแต่ละคนเลยนะผมก็เป็นเวอร์ชัน Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ อย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ก็กด install ตรงนี้เลยนะครับผมพอกดไปมันก็จะให้เรารอห้าวินาทีนะครับแล้วเราก็กด skip ตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งปึ๊บโอเคนะครับก็มันก็ให้เรา skip เนาะเราก็กด skip ไปนะครับมันก็จะดาวน์โหลดมานะครับแต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดโชว์แล้วนะผมก็ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนเนาะก็อย่างที่สองก็เป็น Optifine นะครับก็ Optifine นี่ถ้าเราไม่ลงมันก็ได้นะแต่เราจะไม่สามารถลง shader ได้นั่นเองนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนลง Optifine ก่อนนะครับถึงจะได้ลง shader ได้นะครับก็ Optifine นั้นมีประโยชน์อย่างมากเลยนะเวลาเรากด C ก็สามารถที่จะซูมได้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเวลาเราถือคบเพลิงนั้นแล้วก็เดินไปในถ้ำนั้นมันก็มีแสงสว่างเพื่อให้เราเดินไปในถ้ำอย่างง่ายดายเลยนะครับวิธีโหลดนั้นก็เข้ามาในเว็บของ Optifine นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะสำหรับใครที่ไม่ใช่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ เหมือนผมนะก็กด Show All Version ตรงนี้เลยนะครับผมก็กดไปนะครับก็ให้เลือกแต่ละเวอร์ชันของแต่ละคนเลยนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแล้วก็รอห้าวินาทีเหมือนเว็บของ Forge เลยนะครับก็รอไปนะครับ อ่ะนะครับโอเคนะครับพอเรา รอห้าวินาทีเสร็จเราก็กด skip นะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างให้เราดาวน์โหลดแบบนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาเนาะ โอเคนะครับสมมุติว่าเราดาวน์โหลดทั้งสองเว็บไซต์เสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วเราก็ไปหา mod ได้มาแล้วนะครับก็สามารถเอามาลงได้แล้วนะ วิธีการเลือก mod นั้นผมก็แนะนำให้ลงเวอร์ชั่น mod ตรงกับเวอร์ชั่นของ Minecraft ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการลง mod ในครั้งนี้ก็อย่างแรกนะครับทุกคนจะมีอยู่สามไฟล์หรือว่ากี่ไฟล์ก็แล้วแต่นะครับแต่ที่สองไฟล์ที่หลักๆก็คือ Forge กับ Optifine นะครับที่ผมให้โหลดในวันนี้นั่นเองนะครับและก็อีกไฟล์หนึ่งที่ผมแถมมาให้ในวันนี้ก็คือ Jei นะครับก็คือ mod เอ่อ mod อะไรวะ มันเป็น mod อะไรวะ mod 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 craft ของก็แล้วกันนะผมจำชื่อมันไม่ได้มันคืออะไรไม่รู้โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับ ก็ เอ่ออย่างแรกทุกคนให้กด install Forge ก่อนเลยนะครับกดเข้าไปนะ กด install นะ เดี๋ยวใครใครอยากได้ Jei ของผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดาวน์โหลดใน MediaFire ก็ได้นะ สำหรับการฝึกลง mod เบื้องต้นนะครับก็ผมจะไม่ได้แปะเว็บของ mod Minecraft หลายเว็บไว้ให้นะเพราะให้ทุกคนไปหาเองกันเนาะหาโหลดเองกันนะครับจะได้มีประสบการณ์ในการลง mod นะครับผมโอเคนะครับพอเรากดนั่นผมมัวแต่พูดนะครับเอาใหม่ดีกว่านะครับ พอเราเข้ามันแบบนี้นะเรากด double click นะ ไม่ต้องเข้าเกม Minecraft ก็ได้เรากด double click ตรง ตรง Forge นี่เลยนะครับก็กด install ไปเลยนะครับผมกดโอเคไปเลยนะครับไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ กดไปเลยนะครับ กดไปแล้วก็รอให้มันจนเสร็จนะเดี๋ยวมันอาจจะรออ่ะนะครับผมพอมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับก็เวลามันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เปิดเกมขึ้นมานะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเห็นไหมมันจะมีตัวเข้าเกมของ Forge ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดเข้าเกมไปหนึ่งครั้งนะครับกด play เลยนะครับ กด play แล้วก็รอสักครู่นะหน้าต่างการเข้าเกมของมันจะแปลกตาแปลกใจไปนะครับแปลกตาแปลกใจเพราะมันจะมีไอตัวสีแดงๆแล้วก็ อะไรนะ Memory Load อะไรสักอย่างนะครับให้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะก็คือมันเป็นหน้าต่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ปกติดีนะครับ ก็ให้มันโหลดไปมันอาจจะช้านิดนึงนะ สำหรับใครที่ลง mod เยอะๆมันก็จะช้ามากกว่านี้อีกนะก็ให้ทุกคนดูสเปคของตัวตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะลง mod อะไรที่มันมากมายเนาะ โอเคนะครับพอเราเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นคำว่า mod ตรงนี้นะ ก็กดเข้าไปได้นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูคำว่า option ว่าตัวเลือกก่อนนะครับ ตัวเลือกนะครับเวลาเรากดเข้ามาใน option นะครับหรือว่าแล้วก็ตั้งค่ากราฟิกนะทุกคนสังเกตหน้าต่างของตั้งค่ากราฟิกไว้ดีๆนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ลง Optifine นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็ไม่สามารถที่ลง shader ได้นะครับ ก็เรานั้นต้องลง Optifine ให้ตัว Minecraft ก่อนนะครับ ถึงเราจะลง Shader ได้นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนกดตรงคำว่าหน้าต่าง mod นะ แล้วก็กดคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอ่อเออแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่เห็นไอ้ตัวสองไอ้พวกอื่นข้างนอกนะ โอเคนะครับ ให้กดคำว่า Open Mod Folder เลยนะครับ กดเข้าไปนะ มันก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้นะ ทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ลาก mod ที่ผมได้โหลดมานะครับ ก็คือ Optifine นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Optifine นี่ก็ถือว่าเป็น mod เหมือนกันนะ แต่ถ้าใครดับเบิลคลิกไป Install มันก็จะขึ้นเป็น Launcher อีกตัวมานะครับ แต่ให้เราลงใน mod ตรงนี้นะ แล้วก็ Jei นะครับ สำหรับใครที่เข้าเกมไม่ได้นะครับ ผมจะให้ดูนะ มันจะมี mod ตัวหนึ่งที่ผมโหลด ไม่มีว่ะ โอเคไม่เป็นไรก็แล้วกันนะ ผมจะไม่ลง mod ที่เข้าเกมไม่ได้ก็แล้วกัน เพราะตอนนี้ผมไม่มี mod ที่เข้าเกมไม่ได้ ผมมีแต่ mod ที่มันเข้าเกมได้ มีแต่ว่าเออมีมีแต่เข้าเกมได้ว่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่ะตกลงไปนะครับ แล้วเราก็ออกเกมหนึ่งครั้งแล้วเราก็เข้าเกมมาใหม่นะ ก็การเข้าเกมนั้นก็เข้าตรง Forge ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด play ไปนะครับ กด play ไปแล้วเราก็รอโหลดหน้าต่างนี้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะโหลด mod สาม mod ตรงนี้ มันก็จะบอกว่าโหลด mod สาม mod ตรงนี้นะครับ โหลด Jei แล้วก็ Optifine ไปนะ ก็รอไปนะครับ มันจะนานกว่าปกตินิดนึงนะครับ มันหมุนหมุนตรงนี้ก็รอกันไปก่อนนะครับ รอไปนะครับ สำหรับใครที่เข้าเกมไม่ได้ มันจะแจ้งเตือนเลยนะครับ ว่า mod ตัวนั้น มันมีปัญหานะครับ มันไม่โหลดนะครับ มันไม่สามารถที่จะอ่าน mod ตัวนั้นได้ ก็ทำการลบ mod ออกไปนะครับ แต่พูดว่ามันจะเข้าเกมไม่ได้เลยก็ไม่ใช่นะครับ เพราะมันสามารถเข้าเกมได้นะครับ แต่มันจะแจ้ง <laughs> แต่มันจะแจ้งเตือนว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะเล่น mod ตัวนั้นได้นะครับ ให้ทุกคนเปลี่ยน mod ตัวใหม่ใส่ลงไปนะครับ ก็เพราะมันไม่รองรับ mod ตัวนั้นเนาะ อาจจะเวอร์ชันไม่ตรงหรือว่าเป็นที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำให้มันอ่านหรือว่าโหลด mod ตัวนั้นไม่ได้นะครับ ก็ให้ทุกคนเอา mod นั้นออกไป แล้วก็ไปหา mod ที่มันคล้ายๆกันมาลงนะครับ แล้วก็ทำให้มันเล่นได้นะครับ โอเคนะครับ ก็รอกันไปนะครับ นานมากนะครับ อ่านะครับผมก็หลังจากที่เราเข้าเกมมาได้แล้ว มันก็จะเขียนว่าสาม mod นั้นโหลดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวขยายก่อนเนาะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่า mod มาดูนะว่ามี mod อะไรใช้อยู่นะครับ ก็มันเป็น นี่น่าจะเป็น Optifine นะ แล้วก็ Forge แล้วก็ Jei นะครับ ผมจะเข้าเกมให้ทุกคนดูนะ เออเดี๋ยวก่อนจะเข้าเกมก็กดคำว่าตัวเลือกก่อนนะ ตั้งค่ากราฟิกนะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างคำว่า Optifine เอช ดี จี ห้า Ultra ตรงนี้นะครับ ก็มันก็ได้เข้ามาในนี้มันก็สามารถลง shader ได้เนาะ วิธีการทำให้ถือคบเพลิงและสว่างก็ปรับตรงนี้นะ Dynamic Light ต้องเปิดนะครับ ไม่ได้ปิดนะ ถ้าเปิดอยู่มันก็จะถือคบเพลิงแล้วก็เดินได้นะ ผมจะให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่น่าจะเป็นเวอร์ชัน Creative อะมันไม่น่าจะเป็นเกม Creative มันจะเป็น Survival ดิ เดี๋ยวให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็จะไม่ยากเนาะ ก็สำหรับวันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนข้างนอกผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มันเป็นตอนเช้านะครับ ก็เออตอนเย็นดิ ตอน <laughs> ก็ตอนเช้านี่แหละ ตอนเย็นตอนเช้าอะไรก็มันคือกลางวันนั่นแหละนะครับ ก็อย่างแรกเราต้องทำแบบนี้นะ อ่ะนะครับ แล้วก็ทำเป็นกล่อง craft ให้คุณดู เห็นไหมมันจะมี Jei ตรงนี้นะ นี่ก็คือ mod วิธีการ craft ของนั่นเองนะครับ ผมลืมลืมชื่อมันไปนะครับ ปึ๊บตรงนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยากเนาะสำหรับใครงงตรงไหนก็ ตรงไหนท่องก็ถามผมได้ในในคลิปหรือว่าไปกดไลค์แฟนเพจแล้วก็ถามผมได้ในแฟนเพจดีกว่านะ จะได้ตอบกลับได้รวดเร็วกว่าเนาะก็คลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามนะครับ กดอะไรให้หมดเลยนะครับ ยกเว้น dislike เนาะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ